ทำไมถึงชอบเมคอัพ โอ้โหเล่าโอ้โหมันเป็นความยาวมากๆเลยนะตั้งแต่ที่เรียนมัธยมตอนเด็กๆแล้วอะก็คือว่าเรานี่ชอบเมคอัพมากเราชอบเมคอัพมากเรารู้สึกว่าเมคอัพมันคือสีสันมันคือความสวยงามแล้วเราก็นั่งมองว่าเฮ้ยทำไมคนนั้นเขาแต่งหน้าสวยทำไมคนนี้เขาแต่งหน้าสวยจังเลยแล้วก็วันหนึ่งก็โตขึ้นมาแล้วก็แบบใช้เครื่องสำอางมาตลอดเนี่ยตอนเด็กๆเราก็รู้ว่าแบบว่าเออเราคิดเนาะว่าเรานี่ไม่มีทางที่จะได้ได้ใช้เครื่องสำอางอะไรดีๆกับเขาหรอกพอเราโตมาเราทำงานเราก็ใช้เครื่องสำอางดีๆเยอะอะไรแบบนี้ถามที่ถามว่าอะไรคือบทเรียนแรก โอ้โหบอกตรงๆเลยว่าหลายหลายอย่างมากคำว่าบทเรียนแรกเนี่ยหรือที่เรียกว่า chapter one หลายๆคนที่รู้จักกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนเนาะเออเราเป็นคนชอบเรียนมากเรื่องภาษาอะไรแบบนี้เราเลือกที่จะเรียนภาษาใช่ไหมตอนเด็กๆเราเนี่ยไม่ค่อยชอบเรียนเลขเท่าไหร่แล้วก็เรียนภาษามาตลอดเราไม่ค่อยชอบเรียนหรอกอะไรที่เป็นคิดคำนวณเนี่ยก็จะเลือกเรียนภาษาเป็นบทเรียนแรกๆในชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ ให้นิยามของคำว่า chapter one เหรอคะ chapter one เนี่ยมันคือบทเรียนแรกค่ะอะไรก็ตามในชีวิตเราเนี่ยเป็นบทเรียนแรกหลายๆคนก็จะคิดว่าบทเรียนแรกของทุกคนในชีวิตเนี่ยก็คือการเดินทางบทเรียนแรกของทุกคนในชีวิตเนี่ยก็คือพวกเกี่ยวกับด้านความงามอะไรเนี่ยแต่สำหรับเบสเองเนี่ยบทเรียนแรกคือทุกสิ่งทุกอย่างและเบสคิดว่าผู้หญิงทุกคนก็คิดว่า ความสวยคือบทเรียนแรกค่ะ บทเรียนแรกของผู้หญิงทุกคนเลยไปคิดว่าเป็นบทเรียนแรกของสาวๆหลายๆคนที่กำลังดูวิดีโอนี้ก็คือการใช้เครื่องสำอางค่ะและนี่คือสิ่งที่เบสจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่า ตอนนี้เบสได้เอา ความสวยงามมาไว้ตรงนี้คุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและทุกคนจะได้เริ่มบทเรียนแรกพร้อมกันตรงนี้ค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Chapter one Beauty นะคะคุณผู้ชม Chapter one Beauty เกิดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ของเบสเองเลยค่ะที่เบสเชื่อว่าทุกคนเริ่มความสวยความงามทุกคนเริ่มทุกสิ่งทุกอย่างจากบทเรียนที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมบทเรียนแรกในชีวิตของคนเราเนี่ยและเบสคิดว่าผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยรักในความสวยความงามมากและเบสคิดว่าเครื่องสำอางต่อไปนี้จะต้องเป็นสิ่งที่ทำให้คุณดูสวยขึ้นเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมั่นใจและเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยดูสง่าในทุกองศาและทุกมิตินะคะและเรามาเริ่มพร้อมกันค่ะคุณผู้ชมกับแบรนด์ Chapter one Beauty นะคะคุณผู้ชมยังไงก็ตามนะคะเบสขอฝากแบรนด์ Chapter one Beauty ภายใต้การดูแลของเบสเองทุกประการนะคะฝากติดตามด้วยนะคะแล้วเราเจอกันเร็วๆนี้นะคะ Chapter one Beauty ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูวิดีโอนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามใน Instagram ของ Chapter one Beauty ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเบสแล้วก็ทีมงานของ Chapter one Beauty ทุกคนนะคะแล้วเราจะกลับมากับวิดีโอต่อไปนะคะกับคอลเลกชันแรกของเราค่ะของแบรนด์ Chapter one Beauty ค่ะอย่าลืมนะคะเพราะความสวยคือบทเรียนที่หนึ่งค่ะ because beauty is chapter one ค่ะเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ